เวลานี้ติดตามกันในช่วงของ 91 รู้ทันรู้ทางทนายมือค่ำหลังอาหารเย็นวันนี้เราจะพูดคุยกับอาจารย์อัศวินขวัญพรหมนะคะกรรมการฝ่ายฝึกอบรมและสัมมนาจากสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยค่ะ
91 รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีค่ะอาจารย์อัศวินค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวรรณาครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะวันนี้การเดินทางเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เจอปัญหารถติดหรือเปล่าเหมือนที่หลายๆคนเจอ
ก็ รู้สึกว่ามันเป็นบางเส้นทางนะครับ
บางเส้นทางนะคะ
ครับก็สายร้อนสาย
นะ
อะไรต่างๆนะครับว่า
ค่ะ
บางสายก็ดีนะครับบางสายก็
บางสายก็ดีแล้วแต่บางสายก็ยังติดหนึบอยู่นะคะ
เราก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ
นะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แบ่งกันไปแบ่งกันนะฮะ
น้ำใจในสังคมโดยเฉพาะเรื่องของการใช้รถใช้ถนนอันนี้สำคัญใช่ไหมคะอาจารย์
ครับคืออย่างนี้นะครับคุณวนาเวลา ขับรถเนี่ย
ค่ะ
รถนี่มีหลายคันแต่บางครั้ง เวลาคนนั่งไปเนี่ยคนเดียวสองคนอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เยอะนะแต่ว่าคน100
ค่ะ
คนมีรถ100 คันเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนั่งอย่างน้อย3 คน 4 คนให้เต็มรถไปหน่อย
อืมค่ะ
ดีไหม ไปขึ้นทาง
ค่ะ
เดียวกันแล้วเราก็
ไปด้วยการเซ็นนั่นแหละค่ะในการไปซื้อสินค้านะทีนี้ก็ถามว่าเอ๊ะถ้าบริษัทเขาตรวจสอบพบเนี่ยแบบนี้คุณสุธีจะมีความผิดอย่างไรบ้างคะ
ครับมีความผิดอยู่แล้วเพราะคุณสุธีไม่ได้แจ้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเขาใช้คุณ สุธีไปกระทำความผิดเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปดำเนินการแต่ถ้าหากว่าคุณสุธีไปกระทำความผิดเมื่อไหร่ก็ต้อง รับโทษ
ค่ะ
นะครับ
ก็คือรู้เห็นแล้วก็ยินยอมที่จะกระทำการก็คือที่เขาให้ไปปลอมลายเซ็นเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นเวลา ใช่ รู้เห็นเป็นใจคือเขาไม่ได้บังคับขู่เข็นหรือเอาปืนมา
อืม
ข่มขู่หรือมีอาวุธแรงต่างมาข่มขู่เรานะครับเราไม่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ดำเนินการก็ได้เราก็แจ้งไปยังนายจ้างเลยตรงเลยก็ได้ว่าเนี่ยเขาบังคับให้ผมทำอย่างนี้นะครับผมไม่สามารถดำเนินการได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมขอลาออกเลยครับออกคนนี้ได้ใจนายจ้างเลย
ค่ะ
<laughs> ได้ใจนายจ้างเลย
นะคะ
ว่านี่หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าอะไรต่างๆแล้วแต่หัวหน้าฝ่ายพัสดุอะไรก็แล้วแต่นะครับ
<laughs> อืม ค่ะ
บอกว่าให้เราดำเนินการอย่างนี้เวลาไปจัดซื้อจัดจ้างนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอให้คุณลงลายมือชื่อปลอมไปหน่อย และขอเอาตราบริษัทมาประทับนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ ถ้าทำไปเนี่ยนะก็ต้องรับผิดแน่นอน
นะเพราะฉะนั้น
แต่ถ้าหากว่าเราไป
ค่ะอาจารย์
แจ้ง ประธานบริษัทดีกว่า
ค่ะ
ไม่สามารถดำเนินการตามนี้ได้
ค่ะ
เป็นขอลาออกไว้ก็ว่านะครับ
อืมก็คือ
อาจจะได้ใจอีก
คืออย่าไปยินยอมอย่าไปทำเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
อย่าไปทำเลยครับอย่าทำเลย
นะมันอึดอัดใจมันไม่สบายใจด้วยอ่ะในสิ่งที่เราได้กระทำลงไป
คืออย่างน้อย ฝากไว้นิดนึงว่าลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยนะต้องเอื้อกันอยู่
ค่ะ
นะครับเราอย่าไปกระทำความผิดหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับนายจ้าง
ค่ะ
นะครับ และในขณะเดียวกันนายจ้างก็ไม่ต้องเอาเปรียบลูกจ้าง
อืมค่ะ
แล้วก็จะอยู่เอื้อไปได้
ค่ะ
นายจ้างอยู่ได้ลูกจ้างต้องอยู่ได้นะครับ
ค่ะอาจารย์นะคะ
เป็นเปรียบกันเลยนะครับกฎหมายก็มีอยู่แล้วเราอย่าพยายามหลีกกฎหมายเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ นะเอาฝากไว้ให้คุณสุธีด้วยนะคะแล้วก็คุณดุษฎีนะคะคุณดุษฎีฝากถามว่าตัวเองไปนะเซ็นค้ำประกันเงินกู้นะเดี๋ยวก่อนนะคะคุณดุษฎีเซ็นค้ำประกันกู้เงินให้บริษัทนะเซ็นค้ำประกันกู้เงินให้บริษัทถ้าบริษัทไม่ชำระหนี้แล้วลูกหนี้ก็จะฟ้องนะเขาจะฟ้องใครฮะฟ้องคุณดุษฎีหรือว่าฟ้องร้องบริษัทหรือฟ้องกรรมการบริษัทคะ
คือถ้าทำในนามบริษัทนะครับเขาต้องฟ้องบริษัทและก็ผู้ค้ำประกัน
ค่ะฟ้องบริษัทและ
เพราะบริษัทเนี่ย
ผู้ค้ำประกัน
ค้ำประกันนะครับ
ค่ะ
ผู้ค้ำประกันเนี่ยเปรียบเสมือน ลูกหนี้ร่วมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
จะไปอ้างว่าไม่รับไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ก็เคยชี้แจงตลอดว่า
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปเนี่ยครับว่าอย่าไปค้ำประกันเลยนะครับว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะแม้กระทั่งญาติพี่น้องค้ำประกันไปยังโดนเลยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฟ้องนิติบุคคลแล้วก็ คือฟ้องบริษัทแล้วก็ฟ้องผู้ค้ำประกันนะครับ
ก็คือถ้าเขาจะฟ้องก็คือในลักษณะนี้คือเขาจะฟ้องบริษัทแล้วก็ฟ้องคุณดุษฎีซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันนั่นแหละ
ต้องรับผิดร่วมกัน ลูก ครับลูกเขาเปรียบเสมือนลูกหนี้ร่วมนะครับต้องรับ
นะเพราะฉะนั้นจะไปเซ็นค้ำประกันก็ต้องคิดให้ดีๆนะ
ต้องระวังนิดนะครับต้องระวังนิดนึงฮะ
ใช่ค่ะ
อย่าเลยถ้าไม่จำอย่าไปค้ำประกันเลยครับเพราะมันมีความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ นะคะฝากไว้นะคะคุณดุษฎีคะ
ครับ
แล้วก็คุณจารุวรรณค่ะบอกว่าคุณจารุวรรณเนี่ยแต่งงานนะแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสทีนี้ตอนนี้ก็ตั้งครรภ์ได้7เดือนแล้วนะแต่ปรากฏว่าหลังจากตั้งครรภ์ได้7เดือนนะก็เลิกรากับสามีนะคะสามีก็ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นทีนี้อยากจะสอบถามอาจารย์ค่ะว่าตอนที่เราจะไปคลอดน้องออกมาเนี่ยนะคะคุณจารุวรรณนะสามารถที่จะแจ้งเกิดเองโดยระบุชื่อพ่อของเด็กเลยได้ไหม
ครับ แจ้งชื่อ ได้ครับ
หรือพ่อเขาต้องมีเอกสารยินยอมหรือเปล่าคะ
ได้ครับ ไม่ต้องครับเป็นพ่อ
ไม่ต้อง ค่ะ
เป็นบิดาอยู่แล้วนะครับโดยสายเลือดอยู่แล้ว
เป็นบิดา ค่ะ นะเพราะฉะนั้นคุณแม่เนี่ยเป็นคนแจ้งได้เลยว่าพ่อเขาชื่อนี้นามสกุลนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็น ได้ครับได้ครับ
โดยไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรเลยเหรอคะอาจารย์
แต่ถ้าพ่อเขาปฏิเสธก็ต้องมาพิสูจน์ในภายหลังว่าไม่ใช่พ่อ นะครับ
อ๋อหมายถึงปฏิเสธยังไงคะอาจารย์หมายถึงว่าเขามาทราบว่าเราไประบุเป็นชื่อบิดาแล้วเขาก็มาบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะมาเหมือนมาคัดค้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ ครับแล้วก็คือน่ารู้นะครับว่าเป็นลูกหรือไม่ลูกอะไรครับ
อ๋อ
ไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องไปให้เด็กเกิดความรู้สึกต่อไปเด็กโตขึ้นมาว่านี่ต้องพิสูจน์ว่านี่เป็นพ่อหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับว่า ควรจะรับผิดชอบไปเลยครับ
อืมค่ะ
ถ้าใช่อะไรถ้าใช่
ค่ะถ้าใช่ก็จะต้องรับผิดชอบ
อ ย่าปฏิเสธเลยครับตรงนี้นะครับขอร้องนิดนึง
นะ นะคะ เนี่ยเพราะว่า
ไม่ใช่ขอร้องนะครับแต่ว่าด้วย
ค่ะ คนหน้าที่นะคะความรับผิดชอบ
หน้าที่ที่ว่าต้องความรับผิดชอบว่าบิดามารดาต้องดูแลเลี้ยงดูบุตรนะครับถึงแม้ว่าบิดาจะไปแล้วสามารถแจ้งว่า
อืม อืม ค่ะ
ใครเป็นบุตรได้
ค่ะ
ใครเป็นบิดาได้นะครับเอ้ที่บุตรคลอดมาเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
บิดาชื่ออะไรมารดาชื่ออะไรนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับ
อ๋อ
แม่เนี่ยสามารถแจ้งได้เลยว่าไม่ปรากฏบิดาก็ได้
ค่ะอาจารย์
ในกรณีที่น้อยใจจริงๆบอกไม่ปรากฏบิดาก็ได้
อืมอืมอืม คือไม่อยากให้รู้ไม่อยากให้เป็นพ่อนั่นแหละว่าอย่างนั้น
นะครับ ใช่
นะฮะ โอ้
แต่ถ้าผลดีหรือไม่ดีเนี่ยนะ
ค่ะ
น่าจะเป็นผลไม่ดีเพราะว่าถ้าไม่ปรากฏบิดาพอผู้เยาว์หรือเด็กโตขึ้นมาอะไรต่างๆนะครับเด็กก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีบิดาเลยเพราะอะไร
อืมนั่นน่ะสิฮะ
คำถามนี้จะคาใจมารดาอยู่ตลอด
อืมค่ะนะคะ
ครับ แต่มารดาต้องตอบได้ว่าที่ไม่ ถ้า บิดาอาจจะทิ้งตั้งแต่ไปนู่นอะไรแล้วก็เขา
ค่ะ
ไป มีที่ไหนหรือว่า อยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมค่ะมีความจำเป็นต่างๆนานาอะไรก็ว่ากันไปก็เป็นการอธิบายนะคะค่ะ
ใช่ ต้องอธิบายเยอะ
ค่ะอาจารย์แล้วก็มี
แต่ที่ถามคำถามนั่นแหละก็บอกแจ้งได้เลยนะครับว่าเป็นชื่ออะไร
ค่ะ ค่ะแจ้งได้เลย
หรือไม่แจ้งก็ได้
ค่ะนะคะแล้วก็มีสายสดเข้ามารออยู่นะคะคุณประมวลนะจะสอบถามเรื่องของการประกันรถยนต์ค่ะคุณประมวลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบรรณาอาจารย์อัศวินครับ
ค่ะเชิญปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ
ครับอาจารย์ครับบังเอิญเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีรถเก๋งคันหนึ่งเขามาจอดหน้าร้านน้องสาวผมนะครับ
ครับเชิญครับ
แล้วบังเอิญก็เข้าเกียร์ผิดแล้วเข้าไปชนร้านของชำของน้องสาวนะครับผม แล้วทีนี้ประกันเขาก็มาเซ็นอะไรถ่ายรูปไป แล้วเราบังเอิญตอนนี้เราซ่อมร้านไปแล้วหมดประมาณ57,000แล้วเราก็เอาเอกสารอะไรทุกอย่างนี้ไปยื่นเพื่อจะเอาเงินกับประกันนะครับ
ครับ
แต่บังเอิญประกันเนี่ยเขาให้จ่ายเรามาแค่25,000ครับ
ครับ ครับ
ครับแล้วทีนี้เราก็ไปตามกับคน เจ้าของรถที่ชนเขาก็บอกว่าเขาโยนให้ประกันไปแล้วเขาไม่เกี่ยวอย่างนี้เราจะทำยังไงครับอาจารย์
อ๋อไม่ยากไม่ต้องทำอะไรถ้าเขาไม่จ่ายก็ฟ้องไปอย่างเดียว
เราจะฟ้องใครครับฟ้องประกันหรือเราจะฟ้องคนขับครับอาจารย์
สองท่านเลยครับผู้กระทำละเมิดกับเราแล้วก็ประกันด้วยขึ้นอยู่ว่าประกันเนี่ยว่าในตามกรมธรรม์เนี่ยก็ต้องรับผิด มากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะครับ
ครับแต่ของเรานี่ซ่อมหมดเกือบ60,000แต่เขาจะจ่ายแค่25,000นะครับ
ในเมื่อเขาไม่รับผิดชอบ ก็เราไม่ยอมอยู่แล้วก็ต้องมีทางเดียวนะครับ เราก็โทรไปบอกว่า
อย่างนี้เราต้องฟ้องทั้งคนขับแล้วก็ประกันเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับคือหนึ่งผู้กระทำละเมิดหรือเจ้าของรถหรือนายจ้างถ้าสมมติว่ารถคันนี้เนี่ย คนที่กระทำละเมิดเนี่ยนะเป็นลูกจ้าง ก็เราฟ้องนายจ้างด้วย ฐานะลูกจ้างทำการตามที่จ้างอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ก็คือประกันเองด้วยว่าประกันนี่ ประกันชั้นไหน นะครับ
เป็นประกันชั้นหนึ่งครับอาจารย์ครับ
1 2 หรือ2 ชั้น1หรือชั้น2ว่าเขามีความรับผิดชอบแค่ไหนเพียงใดตามกรมธรรม์ ในเมื่อเขาไม่จ่ายก็ต้อง
ครับครับพอดีเราไปวิ่งเรื่องเราก็เอาเอกสารอะไรที่ซ่อมอะไรไปหมดเนี่ยมัน50,000เกือบ60,000
มีความจำเป็น
57,000แต่เราไปวิ่งสองครั้งแล้วเขาบอกเขาจะจ่ายให้แค่25,000นะครับ
คุณต้อง ไม่เป็นไรคุณก็เก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดนะครับว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นจริง เท่านี้เท่านี้จริงนะครับแล้วก็ไปเรียกร้องก็ได้ครับ
ครับ แล้ว อาจารย์ครับเราต้องไปดำเนินการยังไงบ้างครับผมพอดีไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้เลยครับ
ขั้นตอนดำเนินการยังไงคะอาจารย์ต้องไปติดต่อที่ไหนยังไงคะเรื่องของการฟ้องร้อง
ก็ คือตอนนี้นะครับท่านไม่มีทนายความนะครับให้ดูแลเรื่องนี้ให้ไปติดต่อที่สมาคมเดี๋ยวขอเบอร์หลังไมค์ก็ได้นะครับตอนไหนก็ได้
อ๋ออ๋อครับผมครับ
ไปเลยดีกว่าเอาเอกสารไปทั้งหมด
ค่ะ อืมค่ะ
เขาจะแนะนำว่าการดำเนินการขึ้นศาลยังไงอะไรต่างๆนะครับ เขามี
อ๋อ
ทนาย ประจำอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับ
อ๋อครับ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 ขอบคุณมากอาจารย์เดี๋ยวยังไงผมจะขอเบอร์หลังไมค์ครับผมครับ
ค่ะเดี๋ยวทีม
ครับครับได้
ครับ
งาน
ครับยินดี
ครับ
ถือสายด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวต่อที่คำถามสดอีกหนึ่งท่านคุณพงศธรนะเรื่องของอุบัติเหตุนะคะคุณพงศธรสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณวนาและก็อาจารย์อัศวินนะครับ
เชิญเลยค่ะ
คือจะถามว่านี่คือญาติผมนี่เขาประสบอุบัติเหตุคือมีรถซื้อรถป้ายแดงมาได้เดือนหนึ่งนะ
ครับครับเชิญเลยครับ
แล้วทีนี้เขาก็เสียชีวิตชนต้นไม้เกาะกลางเมื่อวันที่2ที่ผ่านมานี่ ที่สาย3 แล้วทีนี้ไม่มีคนขับ เราไม่อยากได้รถเนี่ยจะ เขาทางประกันเขาจะว่าอะไรไหมเราไม่เอารถ
เหลือแต่ซากใช่ไหมฮะ
ครับ
เหลือแต่ซากใช่ไหม
เหลือแต่ซากแล้วเหรอ
แล้วแต่ซากครับก็คือข้างหน้าเละฮะข้างหน้าเละเลยฮะ
เออซากรถใช่ไหมคะ โอ้
ก็ต้องตี ในจำนวนเท่าที่ว่าซากเท่าไหร่อะไรเนี่ยก็ตีได้นะครับประกันก็ตีได้ว่า มันเหลือมูลค่าเท่าไหร่
ครับ
ถ้าแล้วเอาไปซ่อมมันก็ไม่คุ้มปกติเขาไม่เอาอยู่แล้วเงินเหลือแต่ซากเขาขายคือพูดต่อไปว่าเขาขายซากนะครับ
ครับ ขายซากใช่ไหมครับขายซาก
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็
อืมค่ะ
ครับถ้าซ่อมก็เป็นประมาณเกือบ200,000นะครับแต่ก็คือใช้ได้นะแต่ว่าก็เละ
ค่ะ
โอ้ก็
เฉพาะข้างหน้า
คือมันซ่อมแล้วไม่คุ้มประกันก็ต้องจ่ายเต็ม จำนวน ที่ กรมธรรม์นะครับระบุไว้นะครับ
อ๋อครับ ได้
แต่ถ้าหากว่ามันยังพอซ่อมได้อยู่ก็ซ่อมแต่ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ขายซากเลยครับแล้วตีมูลค่ามานะครับ
เพราะว่า
อืมค่ะ
ครับ
ครับ
เขาก็ซ่อมแล้วก็แต่เราไม่อยากได้รถก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ป้ายแดงหรือป้ายดำ
เราไม่เอาตัวรถมา
อะไรนะ
อาจารย์คะ
เดี๋ยวเขียนนิดยังไม่ค่อยได้ยิน
ค่ะคุณพงศธรถามว่าถ้าเราไม่เอารถแล้วเนี่ยค่ะ ก็ได้ใช่ไหมคะ
ถามแล้วผมถาม ได้แล้วเอาแล้วเอาไปขาย
ไม่มีปัญหาภายหลังใช่ไหมคะ
ไม่มีเอาแล้วไปขายซากเลยแต่ว่าเราต้องดูถึงว่า
อืม
บริษัทที่เช่าซื้อนะครับ
ค่ะ
ต้องไปเจรจาหรือไกล่เกลี่ยแล้วจะตกลงแล้วก็อย่างไรกัน บาง
ค่ะ
บริษัทเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยก็อาจจะโอนหนี้ไปยังผู้เช่าซื้อเลยก็ได้เพราะรถคันนี้ไม่เท่ากับซื้อสดหรือเช่าซื้อเช่าซื้อเป็นของเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เช่าซื้ออยู่
ค่ะ
เพราะว่าผู้
แต่ถ้าเป็นของเราเนี่ยเราดำเนินการอย่างไรก็ได้
เข้า
ค่ะ
ครับผม
เพราะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
รถนี้ซื้อสดหรือว่ายังไงคะหรือว่าเช่าซื้อมาคะ
ซื้อครับเพิ่งซื้อได้เดือนเดียวฮะแล้วก็
ซื้อได้เดือนเดียวแล้วก็ประสบ
คนขับเจ้าของ
ซื้อได้
อุบัติเหตุ
คน
เดียวมันมีซื้อสดเช่าซื้ออะไรต่างๆนะครับ
ขับก็ตายเลยฮะ
อืมค่ะ
เราต้องดูถึงเรื่องไปนิดหนึ่งตรงนี้ แต่ถ้าหนักเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ขายซากไป <laughs> เขาไม่เอาคืนเลย
อืมอาจจะก็คือมันไม่คุ้มอ่ะถ้าซ่อมใช่ไหมคะ
ครับมันไม่คุ้มนะครับ
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็เป็นเจ้าของรถนะฮะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ไม่มีใครขับนะฮะ
โอ้เสียด้วยฮะเสียใจด้วยนะครับ
ครับผมครับ
อืมนะคะคุณพงศธรมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ แค่นี้แหละครับครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะคะอาจารย์เราก็เดี๋ยวกลับมาที่คำถามนะที่ฝากกันไว้อีก2คำถามค่ะเมื่อสักครู่นี้มีสายสดเข้ามารอหนึ่งท่านนะจะถามเรื่องเกี่ยวกับที่ดินแต่สายหลุดไปก่อนคุณชัยพิสิทธิ์ยังไงฟังอยู่ยังมีเวลานะต่อสายกันเข้ามาได้แต่ว่ามีคุณประจักษ์ฝากคำถามไว้นะคะบอกว่าคุณประจักษ์นี่ซื้อรถมาคันหนึ่งรถนี่เป็นชื่อคุณประจักษ์แล้วก็ยังผ่อนอยู่นะปรากฏว่าน้องเขยค่ะบอกขอยืมหน่อยนะขอยืมไปใช้แล้วก็เดี๋ยวจะผ่อนช่วยผ่อนค่างวดเองทีนี้คุณประจักษ์ก็บอกว่าตัวเองก็หวั่นนะบอกว่าจะมีปัญหาภายหลังหรือเปล่าากจะโอนให้เป็นชื่อของน้องเขยไปเลยแล้วก็ไปผ่อนต่อเนี่ยนะคะ ถามว่าสามารถทำได้ไหมหรือควรจะทำอย่างไรดีคะอาจารย์
ก็ติดต่อกับ ผู้ให้เช่าซื้อนะครับ
ค่ะ
ติดต่อกับผู้ให้เช่าซื้อว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสัญญา
ค่ะ
อาจจะมีค่าใช้จ่ายว่าเปลี่ยนแปลงสัญญาโอนให้กับบุคคลหนึ่งคนใดเนี่ย
ค่ะ
ต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต้องไปติดต่อที่ บริษัทนะครับเพราะตอนนี้กรรมสิทธิ์ของรถก็เป็นของบริษัทที่ให้เช่าซื้ออยู่แล้วหรือว่าเป็นผู้ให้เช่าซื้อไม่จำเป็นต้องบริษัท
อืม ค่ะ
นะฮะของผู้ให้เช่าซื้อนะครับไปติดต่อที่นั่นดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาจะยอมหรือไม่อย่างไรนะครับว่า
ค่ะ
คนที่ เช่าซื้อต่อไปเนี่ยลักษณะอย่างไรน่าเชื่อถือไม่มีหลักประกันไม่มีรายได้ไหมนะครับเหลือเท่าไหร่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ต้องวิเคราะห์
อืม
การให้สินเชื่ออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะนะว่าจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสัญญาได้หรือเปล่า ใช่ไหมคะ
มันได้นะครับปกติก็ได้อยู่แล้วถ้าเปลี่ยนแปลงสัญญานะครับว่า
อืม
แต่ต้องเสียค่าเปลี่ยนแปลงสัญญาหรือไม่ก็อีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ต้องดูเครดิตด้วยหรือเปล่าคะ
ต้อง
ทางบริษัทอะค่ะ
มันต้องมีหมดนะฮะเหมือนกัน
เขาก็ต้องดูด้วยเพราะฉะนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะโอนได้หรือไม่ได้ใช่ไหมคะอาจจะต้องมีรายละเอียดที่จะต้องเป็นขั้นตอนการตรวจสอบของทางบริษัทผู้ให้เช่าซื้อด้วย
ใช่เหมือน ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมค่ะ นะคะนะก็ลองไปติดต่อดูก่อนละกันนะคะคุณประจักษ์
ติดต่อดูครับ
นะคะแล้วก็มีคุณสุพรรษานะอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายที่ฝากเข้ามาคุณสุพรรษาบอกว่ามีจดหมายทวงหนี้ค่ะอาจารย์ นะมาส่งให้ถึงบ้านเลยบอกว่าพี่ชายของคุณสุพรรษาไปทำสัญญาเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ไว้และปรากฏว่าค้างชำระค่างวดงวดที่4แล้วในเอกสารในจดหมายรายละเอียดบอกว่าต้องนำรถไปคืนบริษัทภายใน7วันไม่เช่นนั้นก็จะมีการดำเนินการทางกฎหมายนะคะแล้วก็เลยอยากทราบว่ากรณีแบบนี้เนี่ยทางเจ้าหนี้เขาฟ้องร้องค่าเสียหายจากบุคคลอื่นในครอบครัวได้หรือเปล่าอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องในกรณีที่พี่ชายอาจจะไม่อยู่แล้วคือหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ตอนนี้ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องเฉพาะตัว
ค่ะเป็นเรื่องเฉพาะตัว
เขาทำผิด เขาทำผิดก็ต้องรับผิดไป
ค่ะ
นะครับมันไม่ถึงพี่น้องอยู่แล้วนะครับเว้นแต่ว่าทะเบียนบ้านเขาอยู่ที่เดียวกันเนี่ยก็อาจจะส่งจดหมายไป
ค่ะ อืม
แค่นั้นเองอาจจะก่อความรำคาญให้กับบุคคลอื่นแต่ว่า
ค่ะ
ที่เขาเป็นหนี้ก็ต้องชำระไปเจรจาไกล่เกลี่ยเขาเถอะ
ค่ะ
อย่าให้พี่น้องต้องเดือดร้อน
ค่ะก็คือบุคคลอื่นในครอบครัวเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวกับหนี้ก้อนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ไม่ต้องมารับผิดชอบยกเว้นถ้าเกิดบุคคลในครอบครัวไปเซ็นค้ำประกัน
อันนั้นแน่นอนนะไม่ว่าใครเป็นกรรมการก็เหมือนลูกหนี้ร่วมอยู่แล้ว
อ่า ค่ะอันนั้นก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าอันนี้เห็นบอกว่าในสัญญาก็ไม่ได้มีระบุชื่อผู้ค้ำประกันด้วยนะก็เลยอาจจะหวั่นๆว่าเอ๊ะ บุคคลในครอบครัวจะต้องมารับผิดชอบหรือเปล่าหากกรณีที่นะทางเจ้าหนี้ตามพี่ชายไม่ได้อะไรในลักษณะนี้ก็อาจจะเป็นกังวลนะคะอาจารย์ก็เลยปรึกษาเข้ามา
อ๋อดีครับอย่าเอาปัญหาไว้กับตัวนะครับ
อืม นะ
ต้องปรึกษาที่
ค่ะ
สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยก็ได้เข้าไปก็ได้นะครับแต่อาจจะไม่สะดวกในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เข้าได้นะครับยังไปได้นะครับ
ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ
ท่านนายกนรินทร์ ธงจินภักดิ์ก็ได้จัดทนายประจำสำนักงานไว้
ค่ะ
มีหลายท่าน
ค่ะ ที่จะให้คำปรึกษานะกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็มีความทุกข์ใจนะคะ ที่อยากจะได้คำแนะนำนะคะมีสายสดกลับเข้ามาแล้วนะคะอาจารย์คะคุณชัยพิสิทธิ์เมื่อสักครู่ที่สัญญาณหลุดไปคุณชัยพิสิทธิ์สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะถามสดเรื่องที่ดินนะคะ
ครับเชิญครับ
ครับครับครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ฮัลโหล
ค่ะเชิญค่ะคุณพิสิทธิ์
ผม ไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลยครับ
คุณชัยพิสิทธิ์สัญญาณค่อนข้างดังอะนะคะได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินเสียงอาจารย์ไหมคะ
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินเลยครับ
ไม่ได้ยินอาจจะมีปัญหาคุณชัยพิสิทธิ์
เอาอย่างนี้ถ้าคุณวรรณาแล้วก็
ฝากคำถามมาเลยค่ะว่ายังไงคะ
ผมพอดีคุณพ่อซื้อที่ดินไว้ แปลงหนึ่งแบบว่าไอ้แต่เจ้าของเดิมมันก็เสียแล้วพอ จะมาโอนโฉนดนะพอดีมี ลูกๆเขาคัดค้านแต่ทำครอบครองมาประมาณ40
ค่ะ
ปีแล้วฮะทำมา
ครับ
อ่า อาจารย์ได้ยินคำถามใช่ไหมคะ
ครับได้ยินครับได้ยินครับ
แล้วคุณชัยพิสิทธิ์จะถามต่อว่ายังไงคะ
แล้วเราจะทำยังไงถึงจะออกโฉนดได้ฮะพอไปที่ดินเสร็จเขาก็จะมาค้านตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมให้
อ๋อ
ไปทำโฉนดนะ
เรื่องของการออกโฉนดให้เป็นชื่อของคุณพ่อใช่ไหมคะ
ไม่คุณพ่อก็เสียแล้วแต่
ก็เสียไปแล้ว
ครับแต่คือลูกๆต้องการที่จะทำโฉนดแล้วก็เอามาแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
เดิมเนี่ยเป็นชื่อคุณพ่อแต่มาขายเนี่ย
ค่ะนะนี่เป็นคำถามนะคะคุณชัยพิสิทธิ์นะ
เดิมเป็น
ครับ
คะ
ครับครับผมต้องทำอย่างไรถึงจะออกโฉนดได้
ค่ะ ทำยังไง ได้เดี๋ยวรอฟังทางหน้าไมค์แล้วกันนะคะคุณชัยพิสิทธิ์
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอฟังทางหน้าไมค์นะคะอาจารย์คะ
ซื้อครับผม
เชิญค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
เมื่อซื้อที่ดินจากใครก็แล้วแต่นะครับเมื่อเจ้าของที่ เสียชีวิตไป
ค่ะ
นะครับทายาทเนี่ยนะครับ ต้องโอนให้กับ ผู้ซื้อนะครับ
ค่ะ
ต้องโอนให้กับผู้ซื้อ ถ้ามีเอกสารและหลักฐานว่า มีคนมาซื้อที่จริงๆตรงนี้นะครับ
ค่ะ
มีซื้อ ทรัพย์สินแต่เสร็จแล้วยังไม่ได้โอนยังไม่ได้จำหน่ายจ่ายโอนนะครับ ทายาทต้องไปโอนให้เขานะครับตามราคาและก็ตามเอกสารและหลักฐาน
อืม ค่ะ
ที่ได้ทำสัญญากันไว้ว่าซื้อราคาเท่าไหร่ยังไงต้องตามนั้นนะครับ
ค่ะอาจารย์
เพราะว่า ทายาทเนี่ยเปรียบเสมือนว่า เป็นผู้รับมรดกแทนนะ
อืมค่ะ
เราพูดทั่วไปว่ารับมรดกแทนนะ
ค่ะ
ต้องชดใช้ ให้กับ เจ้าหนี้หรือว่าผู้ซื้อ
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วถ้ากรณีที่เป็นลักษณะเหมือนกับสมัยก่อนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คือซื้อแล้วอาจจะไม่ได้มีหลักฐานเป็นซื้อลักษณะเหมือนกับพูดคุยกันปากเปล่าแล้วก็ถือครอบครองมานานแบบนี้ค่ะอาจารย์
เมื่อขายก็แล้ว
จะทำยังจะมีทางออกไหมอะฮะ
มันกฎหมายก็ ต้องบังคับว่า ต้องทำเป็นหนังสือและทะเบียนต่างๆก็
อื มค่ะ
ถึงจะได้กรรมสิทธิ์ไปแต่ถ้าถามว่า
ค่ะ
มีไหมตรงเนี้ย
ค่ะ
มีการยกให้มีการซื้อกันโดยด้วยปากเปล่าต่างๆแต่ได้ไปมีการครอบครองเกิดขึ้นมาตรงนั้นแหละ